เมื่อเราตายไปแล้ว ทีนี้ทางฝ่ายลูกหลานทางนี้เขาก็ทำบุญไปให้ เขาทำบุญไปให้ทางโน้น เขาก็รับรู้ ลูกหลานคนนั้นคนนี้ได้ทำบุญอุทิศมาให้กับผู้ตายอย่างนี้อย่างนั้น ได้รับตามหน้าที่ของตัวที่ไปอยู่สวรรค์น่ะ ได้รับส่วนบุญเร็วที่สุด ไวที่สุด ทีนี้ลูกหลานเขาก็จะให้ศีลนี่สิ นิมนต์พระมาจะให้ศีล ก็ไปเคาะโลง กุกกุก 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 ไปเคาะโลง จะเรียกให้พ่อแม่ของตนก็ตาม ให้มารับศีล ข้างบนนั้นเขาก็ได้ยินทีเดียว ว่าลูกหลานร้องเรียกมารับศีล เขาก็ลงมาทีเดียว บางทีเขาก็เอาบริวารเขาลงมาด้วย เอาลงมานั่งอยู่ที่หน้าศพนั่นแหละ ไอ้หน้าสังขาร ไอ้กายเน่านี่นะ เอาบริวารมานั่งอยู่หน้าโลงนี่แน่ รับศีลกับพระ พระเขาก็สวด คนตายนี่มารับศีล เพราะว่าไปสุขถึงได้ลงมาได้ อย่างนั้นมารับศีล ไอ้ลูกหลานมันก็ไม่รู้ ไอ้ตาบอดคลำช้าง มันก็ไม่เห็น บริวารเข้ามาด้วยก็ดี หรือไม่มาก็ดี นั่งจ้ำไปนั่นแหละ ไอ้ลูกหลานน่ะ เดินหลีกกันไปหลีกกันมาก็เตะเขา เขาก็หลบเรา คนตายน่ะ บางทีนั่งจ้ำไปบนหัวเขาน่ะนะ เพราะว่ามันไม่เห็น ไอ้ตาเนื้อน่ะ มันตาบอด มันมองไม่เห็น เขามารับศีลแล้วเขาก็กลับ เขาไม่อยู่นานหรอก เขากลับไป เขาก็ไปตรวจวิมานเขา ยังใหม่อยู่นี่ ตรวจตรงนั้นก็สวย ตรงนี้ก็ดี ตรงนั้นไม่ดี เหมือนกันแหละ เหมือนกับมนุษย์เรานี้ สร้างบ้านใหม่ๆ มันก็เห่อไปพักหนึ่ง ชาวสวรรค์ก็เช่นเดียวกัน เห่อเหมือนกันแหละ ใหม่ๆน่ะ พอครบกำหนด มันเลยเจ็ดวันแล้ว มันก็ลืม มันไปได้ยิน อยู่ทางโน้นแล้ว มันไปติดอยู่ทางโน้นแล้ว มันลืมโลก มันขาดจากโลก จิตมันขาดจากโลก ถ้าลูกหลานนึกถึงเขา ก็ทำบุญอุทิศให้กับเขา เขาก็นึกได้ว่า อ้อ ลูกหลานเขาเรียก ทำบุญส่งมาให้ เขาก็ให้ศีลให้พร ให้ศีลให้พรกับลูกหลานเขา ฝ่ายปีศาจเปรตในโลกนี้ล่ะ ในมนุษย์ขั้นหยาบนี้ล่ะ พอใครเขาทำบุญกันที่ไหน ไอ้พวกเปรตพวกปีศาจน่ะ มันชวนกันอย่างกับเราเนี่ยนะ ไปโว้ยไปโว้ย พวกเราไปโว้ย เขาทำบุญ จะได้ไปรับส่วนบุญส่วนกุศลเขาบ้าง มันก็เดินบ่นกันมา ไอ้บ้างก็บอกกูหิวมาก ไอ้บ้างกูก็หิวน้อย ไอ้บ้างข้าก็ไม่ค่อยหิว ทีนี้ไอ้ลูกหลานหรือพี่น้องวงตระกูลของตน ทำบุญใส่บาตรอยู่ที่วัดนั่นนะ มันก็มาชะเง้อคอยมอง ไอ้พวกผีพวกเปรต พวกปีศาจเหล่านั้น มันมาชะเง้อคอยมองว่าเขาจะกรวดน้ำให้เราบ้างไหม มันคอยมองอยู่อย่างนั้นนะ พวกเขากรวดน้ำให้มัน มันก็ดีใจ ข้าได้กินอิ่ม ลูกหลานข้าอุทิศให้ มันก็ดีใจทีเดียว มันก็ให้ศีลให้พรไป ให้ศีลให้พรกับลูกหลาน ให้ความเจริญกับลูกหลาน ถ้าเผื่อวันไหนเขาไม่ได้กรวดน้ำให้ล่ะ มันก็บ่นทีเดียว เขาไม่กรวดน้ำให้ ไม่อุทิศให้กับเราหรอกโว้ย เขาไปนั่งคุยกันซะแล้ว หรือเขาไปซะแล้ว เขาไม่ทำกัน เขาไม่กรวดน้ำมาให้กับคนตาย ที่มาคอยชะเง้อส่วนกุศล หรือคอยชะเง้อกินอาหารของเขา ก็บ่นพึมพำไปพึมพำไป ก็ต่างด่าแช่งลูกหลานว่ามันใจดำ ที่ไม่ได้มาทำบุญให้กับปู่ย่าตายาย และพี่น้องของตน ไอ้ผีที่ตายล่ะ มันก็แช่ง ใจมันดำ มันไม่นึกถึงอะไรต่ออะไร หิวโหยเดินกลับไปเชียว ไอ้พวกนั้นน่ะนะ มันบ่น ถ้าเหมือนยังกับพระสวดมนต์หรือเขามีงานที่วัดล่ะ ต้องสอบให้หมด ถ้าไม่สอบแล้วเราไม่รู้ความเป็นไปของพวกปีศาจ พวกเปรตเหล่านี้น่ะ มันจะอดอยากสักแค่ไหน เราต้องสอบสวนให้แน่นอนลงไป ตานี้เวลาเขาทำบุญกัน หรือเขาสวดมนต์ หรือเขามีงานในวัด พวกเจ้าผีพวกเปรตนั้น มันก็จะมากันละ มันมาชะเง้อรอบศาลาเชียว แล้วมันก็ขึ้นไปดูกันบ้าง ถ้าคนเราไม่แลเห็นมันนี่ เดินไปเหยียบเอาตีนเอามือเข้า บางคนมันก็ดุ มันก็เอาเราเหมือนกันน่ะนะ ไอ้พวกผีนี่ มันเจ็บ มันก็เอาเหมือนกัน เพราะไอ้ตาบอดคลำช้าง มันไม่แลเห็น พอพระท่านสวดมนต์เสร็จ มันรับอนุโมทนาพร้อมกันเชียว พอพระวางตาลปัตร มันก็ไปเหมือนกัน มันไปดูละครละเมงกันเหมือนกัน ถ้าเขามีงานกันแล้วก็ นี่ผู้พูดได้สอบได้ดูมันมาเหมือนกัน พอพระคว้าตาลปัตรจะสวดมนต์ มันก็ชวนกันอีกแล้ว มันบอกว่ามาเถอะ พระจะสวดมนต์อีกแล้ว เราจะได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลกัน มันก็มาออกันอยู่อีก แล้วพวกเปรตพวกปีศาจในพื้นมนุษย์ และไอ้พวกเปรตมันก็อดอยากเหลือเกินเหมือนกัน หมาเน่าตายลอยน้ำหรืออะไรตายที่ไหน มันก็ลากเอามากิน มันยังเคยเรียกผู้พูดนี่นะ มันบอกว่าให้ไปกินหมาเน่ากับมัน เสลดน้ำลาย ขี้หมูขี้หมา ไอ้เจ้าพวกเปรตที่พื้นมนุษย์นี่เก็บกิน มันลามกนัก ดูแล้วก็น่าทุเรศ เราต้องพิจารณาดูสัตว์จำพวกนี้ เราต้องดูมัน ต้องสังเกต ต้องพินิจพิเคราะห์ เพราะงั้นให้นั่ง นอน ยืนเดิน ให้คอยตรึก